สวัสดีครับ ก็อยู่เกม RoV นะครับ กับ KIKKOK Channel นะฮะ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยเลยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมอยู่กับเจ้า Mortos นะฮะ หรือหลายๆคนก็เรียกว่าเจ้าโมโต้โมไลฮะ แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับ เพราะว่า เจ้านี่นะฮะ สายสับนะครับ น่าจะรู้กันดีนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นนะครับ หรือว่าคนที่เคยดูรีวิวนะครับ กับ skill สามของมันนะฮะ กระโดดเข้าไปสับนะครับ ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ มันจะเคลื่อนที่ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ไปตีนะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้เราก็มาดูแล้วกันนะครับ ในการเล่น Mortos นะฮะ อ้าวนะครับ ตอนนี้เรากำลังไล่ฆ่าอยู่ฮะ อือสับซะเลยนะครับ โอ้ยโดนโดนโดนครับ รอดไหมเนี่ยนะฮะ ไม่ดูแล้วไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ย โดน skill นี้เข้าไปด้วยนะครับ โอ้โห สายแท้งเจอไหมโอ้ย บัตเตอร์ไฟเราเปรี้ยวนะครับ ปึ้ง เอาสิ อีกนิดนึง โดนไหม ปั๊บจะตายแล้วครับ อ้าวนะครับ ตายครับฆ่าไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดละมั้งไม่รอดละมั้ง ไม่รอดละมั้งโอ้โหว่าแล้วนะครับ ตายครับค่ายหน่อยดิเออนะครับแบทแมนค่ายหน่อยบัตเตอร์ไฟเสียบซับนั่นนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาช่วยฆ่าให้นะครับ รู้สึกว่าตัวเองตายแบบอื้อหือนะโอเค ไปดูกันต่อนะครับ อันนี้ผมเล่นในโหมดของอ่าโหมดจัดอันดับนะครับอันนี้ก็ลองเล่นดูนะครับตอนนี้ผมก็ ก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ยังไม่คล่องมือเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอที่จะเล่นได้นะครับชนะบ้างแพ้บ้างนะฮะเป็นบางครั้งนั่นไงนะครับ skill สามผมมาแล้วนะครับก็ลองดูนะฮะ skill สามมาแล้วนะครับ โอ้โหเข้าเลยเหรอเข้าเลยเหรอโอ้โหเข้าเลยเหรออ่ะนะครับเข้าเลยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมา ตีก่อนตีก่อนถอยครับตัวนี้โอ้บัตเตอร์ไฟเราโหดเว้ยเฮ้ยนะฮะบัตเตอร์ไฟเราเลือดน้อยนี่ไม่ยอมกลับไปเติมเลือดเลยนะ กลับไปเติมเลือดหน่อยไหม ตี creep ก่อนแล้วกันนะครับ ตีเอาเอาจังหวะนี้นะครับ โดนแล้วครับเอ้ยนะฮะขออีกนิดนึงครับมาใกล้กว่านี้นะจะกระโดดสับครับ นะนะครับรอนะฮะรอจังหวะนะครับรอจังหวะนะครับรอจังหวะนะครับเรา เรายังไม่ถอยนะครับ เรามีผู้ช่วยนะบัตเตอร์ไฟนี่ก็ไวมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับช็อตนี้ skill ออกหมดแล้วนะครับเอาไงดีแล้วครับสับเลยครับสับเลยฮะ ปึ๊บ skill หนึ่งอีกปั๊บนะตายไม่ตายตายไม่ตายตายไม่ตายตายหนึ่งครับ ตายหนึ่งแล้วโอ้โหนะตายสองเลยนะครับแต่ไม่ใช่เราฆ่านะครับ เราเป็นคน assist นะ บัตเตอร์ไฟไวกว่าเออเราไม่ได้ฆ่าเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าช่วยกันนะครับเฮ้ยตีป้อมก่อนดิ ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อนค่อยกลับนะครับเอาให้แตกเลยนะครับเหลือนิดเดียวแล้วนะครับ สำหรับเกม RoV นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับหรือว่าคลิปข้างต้นนะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบ ใช้เงินเติมนะครับเราก็เล่นตัวฟรีนี่แหละค่อยๆเล่นไปนะครับถ้ามันคล่องมือมันก็สามารถเล่นให้ชนะได้เหมือนกันนะ ก็ขึ้นอยู่กับทีมนะครับช็อตนี้มานะครับ ช็อตนี้มานะครับขอสับเน้นๆดี สับเน้นๆครับปึ๊บวาด skill หนึ่งอีก คอดอีกเอาก็ได้ครับ ได้ครับปั๊บ ปั๊บเอาได้สองเลยฮะดูจังหวะนี้ครับสับฮะขอรีซ้ำอีกทีนะฮะเนี่ยครับโอ้โหนะครับดูครับ สับเน้นๆนะฮะไม่รอดนะครับเป็นไหมครับ ก็กลายเป็นค่าสามแล้วนะครับแล้วก็ตายหนึ่งนะฮะ assist อีกสองนะครับจังหวะแบบนี้นะครับเราได้เปรียบนะครับเข้าตีป้อมเลยนะครับ เกม RoV นะครับก็แบบ ถ้าจะบอกว่าเป็นเกมแนวตีป้อมก็ก็พูดได้นะคือถ้ายิ่งเราได้ป้อมมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่เราจะชนะนะครับมันก็มีมากเท่านั้นนะ โอเค เอาต่อไหม น่าจะ คือช็อตนี้น่าจะกลับนะแต่ creep มันเข้าอ่ะโอ้โหมาแล้วมาแล้วเอาไงครับ แต่ละว่า เราก็ยังมีอ้าว skill สามมานะครับ skill สามอยากจะถอยอยู่ครับแต่เพื่อนไม่ถอยครับขออีกหนึ่งนะเอาอีกแล้วกันนะครับอูบัตเตอร์ไฟเข้าก่อนเลยครับ โดนครับเรียบร้อยครับธนูตายหนึ่งครับสับอีกครับ สับอีกครับ ultimate เลยครับโอ้โหนะฮะ ultimate เลยครับ เมื่อกี้ครับกระโดดสับนะฮะสับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหคือ skill skill ที่สามเนี่ยถือได้ว่าแบบ คือดูมันคือดูมันตีแล้วมันอ่ะกระโดดเข้าไปพุ่งเข้าไปแล้วสับลงไปนะครับเหมือนสับปังตออะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ <laughs> เราก็คงต้องถอยกลับบ้านแล้วนะ อันนี้เราฆ่าไป ห้านะฮะ ตายหนึ่งนะครับแล้วก็ assist สามนะครับ ดูเทรนในการฆ่านะตอนนี้ก็ มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ที่จะได้ เอ็ม วี พี ไหม ก็ต้องวัดกันดูนะครับจากอ่าตอนนี้ทีมเราฆ่าไปสิบเอ็ดนะครับผมฆ่าไปห้าเนี่ยก็ ก็เกือบครึ่งแล้วนะก็เกินครึ่งนะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับช็อตนี้นะครับแต่ว่าเรามีตายไปไง โอเคนะครับก็ลุยกันต่อนะครับ มาดูช็อตนี้อ้าวโหตัวนี้ตัวนี้ตัวเวทแรงครับตัวนี้ไอหัวเขียวเนี่ย ขอเรียกว่าหัวเขียวแล้วกันนะครับ เอาสิครับสับให้เพื่อน เอ้ยนิดเดียวนะครับ เฮ้ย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 ช็อตนี้ถอยดิถอยดิลืมตัวลืมตัวลืมตัวครับช็อตนี้เรียบร้อยครับตายไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ตายเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ จะ คงน่าจะไม่ได้ เอ็ม วี พี แล้วมั้งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเป็นสาย fighter ไง มันก็ต้องมีสู้บ้างนะครับเพื่อให้ทีมได้เปรียบนะครับอาจจะต้องยอมตายบ้างนะอันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับพูดให้ ตัวเองดูดีนะครับตอนนี้ก็สรุปประมาณนี้นะครับโอ้มีแบทแมนไว้ให้แบทแมนแบทแมนกำลังมานะครับแบทแมนจะเกิดแล้วมั้งแบทแมนของทีมเรานะครับโอเค ตายไปสองแล้วนะครับลุยกันต่อนะครับ ป้อมเราเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับ ซ้ายสามกลางสามนะครับแล้วก็ขวาอีกสามนะครับป้อมอยู่ครบเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับ ทีมอย่าเพิ่งถอยครับอย่าเพิ่งถอยครับฆ่าก่อนครับ แอบครับแอบช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้แอบก่อนแล้วกันนะครับ เอาหัวเขียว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 เลือดเท่านี้ไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดครับกระโดดสับครับดูครับเอ้ยนะฮะจังๆครับช็อตนี้นะครับ หัวเขียวไม่รอดอยู่แล้วฮะมีเลือดเท่านี้แล้วไม่ยอมกลับบ้านนะครับถ้า Mortos ได้สับนี่อยู่ที่ป้อมก็ไม่กลัวนะครับ ถ้าเลือดเต็มๆเนี่ยกระโดดสับแล้วออกถอยออกมาได้สบายเลยครับ skill หนึ่งปืด ปืด ปืดเอ้ยไม่ทันนะครับแบทแมนนะฮะแบทแมน ตอนนี้เราฆ่าไปหกนะครับ เอาอีกครับ ทีมงานยังไม่พอฆ่าทันไหมโอ้ยไม่ทันนะฮะ โอ้โหรู้สึกว่าทีมงานเรานี้จะฆ่ากัน หลักๆเลยนะโอ้โหนะฮะถือว่าฆ่ากันโหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ การต่อสู้ครั้งนี้นะครับของทีมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นเกม RoV แต่ละครั้งนะมันใช้เวลาประมาณสัก บางทีก็สิบห้านาทีนะคะหรือว่าบางทีก็ลากยาวไปประมาณ สามสิบนาทีนะครับ โอเคนะครับช็อตนี้เราก็น่าจะได้เปรียบเป็นอย่างมากแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอจังหวะสักจังหวะหนึ่งนะครับแล้วกระโดดเข้าไปสับสวยๆนะฮะช่วยทีมก็น่าจะดีนะครับ ก็หลอกให้คู่ต่อสู้ชะล่าใจก่อนแล้วกันนะครับช็อตนี้นะครับ ให้ดูแบบทีมไม่ครบนะครับ ให้มันออกมานะฮะดูช็อตนี้นะครับช็อตนี้มา ปึ้งนะครับได้ครับได้ครับแย่งแบทแมนมาได้ครับเนี่ยฮะสับเน้นๆนะครับแย่งแบทแมนมาได้ครับเติมเลือดให้เพื่อนแล้วก็หนีกันนะครับ นี่เลยนะครับเราฆ่าเจ็ดแล้วนะครับ เฮ้ยมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์นะครับคลิปนี้นะครับเราฆ่าเยอะนะครับ โอ้โหทีมงานไม่มีถอยฮะ ทีมงานไม่ถอยแล้วเราจะถอยไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่นะฮะกลับไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะครับ โอ้โหนะครับ มันเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้ฮะถือว่า เล่นได้แบบไม่น่าเกลียดนะครับเล่นพอได้เลยครับหลายๆคลิปที่ผ่านมามาเล่น Mortos นี่ก็ไม่ค่อยได้ค่าเท่าไหร่นะครับวิ่งไปก็ อาจจะตายนะครับบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับจะเซตทีมให้แบบเล่นดีๆเนี่ยก็ยากค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ เฮ้ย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  เปรี้ยวหรือไงเปรี้ยวหรือไงเปรี้ยวหรือไงนะครับอ้อมแล้วนะโอ้โหนะครับถอยเหรอ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมเคลียร์ creep ให้ว่างๆก่อนแล้วกันนะครับ ปล่อย creep เข้าก็ชนะแล้วมั้งเนี่ยดูลักษณะนี้นะครับ ก็อย่าลืมออก item ด้วยนะออกมาเมื่อไหร่ก็กดซื้อนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็โอ้โหน่าจะเล่นกันสนุกมือเลยนะครับฝั่งคู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมแพ้ด้วยแบบนี้นะครับ เล่นกันมันนะฮะดูแล้วโอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วน่าเบื่อมากเลยนะครับเวทตัวนี้นะครับ ปล่อยไว้งั้นเลยครับเราไปไล่สับดีกว่าครับ ไม่น่ารอดครับดูแล้วนะครับไม่น่ารอดนะครับ เห็นไวหลังไวๆอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ยฮะสายแท้งเหรอสายแท้งวนเวียนอยู่ไหนนั่นไงเรียบร้อยอืมไม่ได้อุ้ย ไม่ทันนะครับ โอ้เสียดายนะครับกลายเป็น assist เลยนะครับ โอเคไปต่อนะครับ ไล่สับต่อนะครับ ใกล้จะปิดเกมได้แล้วมั้งเนี่ยเหลืออีกไม่กี่อึดใจแล้วมั้งครับเหลือแค่สามป้อมเนี่ย อ้าวมาอีกฮะ up level ไปนะครับอืมตัวนี้นะครับ ไม่ออกมานะไม่ยอมออกมานะครับอ้าวช็อตนี้โดนโดนโดนครับ โดนนะครับเดี๋ยวเราวนนะครับวนกวนมันก่อนนะครับ กวนมันก่อนนะครับ นั่นไงนั่นไงอุ้ยหัวเขียวหัวเขียวหัวเขียวครับหัวเขียวใจเย็นครับ ใจเย็นนะฮะหลอกออกมาอีกนิดนึงนะครับออกมาอีกให้ตีอีกนิดนึงนะครับจะกระโดดไปสับนะครับ อ่ะมาแล้วครับอืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่กลัวเหรอตามมาฆ่าผมเจอ skill นี้เออเนี่ยฮะเข้าไปสวยๆครับชงสวยๆนะครับ skill นี้นะครับเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะเข้าไปตีนะครับ skill ที่หนึ่งเมื่อกี้นะฮะเข้ามาในวง skill พอดีนะครับ ไม่รอดครับแบบนี้ แบบนี้ได้เปรียบเลยนะครับ โอ้โหเอาป้อมให้แตกดีกว่านะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเอาป้อมฝั่งนี้ให้แตกไปป้อมหนึ่งนะครับ น่าจะชนะได้ง่ายนะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับป้อมแตกแล้วนะครับป้อมแตกแล้วกลับครับ ค่าแปดนะ ชิวๆเลยรอบนี้ แต่รู้สึกว่าเริ่มเริ่มอ่าดูแล้วน่าจะไม่ทันแบทแมนนะแบทแมนรู้สึกว่าจะฆ่าเยอะกว่าผมนะมั้งเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ารูปเกมก็ดูดีอยู่นะฮะถึงว่าเราจะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ สำหรับการเล่น Mortos คลิปนี้ ใช้เวลาค่อนข้าง เนิ่นนานพอสมควรนะครับเนี่ย ไปดูกันต่อนะครับเอา creep เข้าฝั่งขวา creep เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้โล่งๆแล้วกันนะครับเราก็ก่อกวนไปเรื่อยนะฮะ เฮ้ยอู้ เอามาแล้วมาแล้ว อย่าหนีดิโอ้โหนะครับอย่าหนีดิอย่าหนีดิ มาดิครับแน่จริงเข้ามาฮะ เวทนะครับถ้าเจอกับ fighter เราอ่อนๆแบบนี้นะครับ Mortos สับเละครับ นะเคลียร์ creep ให้โล่งๆก่อนแล้วกันนะครับ มีมีเรียกรวมตัวแล้วนะ โอ้ยคนนี้นะครับแทงไม่เป็นดูท่านะฮะ โอ้มีเรียกรวมตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อชวนไปฆ่าลิงเหรอ ไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปฆ่าลิงเอา buff พิเศษก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีใครตามมา บัตเตอร์ไฟจะเอาเหรอเนี่ย อ่ะนะครับก็ลองลุยกันดูนะครับสองคนดูซิว่าตายไหมนะครับ จัดการพี่ลิงเลยนะเอ้ย โอ้โหนะครับดูแล้วอู้เลือดเลือดยุบเยอะเลยนะครับบัตเตอร์ไฟโดน โอ้บัตเตอร์ไฟโดนนะครับ อ้าวนะครับฮิวช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ จะตายไหมเนี่ยไม่มีใครมาเลยครับช็อตนี้ที่จริงต้องมาลุมตีนะ โอ้เอ้ยนะครับเฮ้ยผมขี้ไม่ค่อยเข้าอ่ะดู skill หนึ่งผมตีอะไรเนี่ย โอ้บัตเตอร์ไฟตายแล้ว ปึ้ง อือหือนะครับ เอาสูสีครับ สูสีนะครับ ตีเข้าทีละสองร้อยเองฮะ <laughs> สองร้อย สามร้อยนะครับ มากสุดก็สองร้อยสิบกว่าๆนะฮะ อันนี้ skill นี้ก็เออลงเยอะหน่อยนะครับ โอ้จะตายไหมเนี่ย เอาตายอยู่ครับ สูสีฮะ สูสี อืม อืมนะครับ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ครับ เรียบร้อย อืมยังไม่ตาย ยังไม่ตายนะครับ อ้าวนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราได้ buff วิเศษมาแล้วนะครับ ได้ skill วิเศษมาแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดแล้วเราลุยกันเลยนะครับสำหรับทีมนะครับ รอบนี้นะครับ น่าจะปิดเกมได้แล้ว โอเคนะครับ ลุยนะครับ ช็อตนี้นะครับ เนี่ยครับ ไปฮะ ไปครับ ไปแล้วครับ โอ้โห มันเข้ามาบู๊กับเราตรงกลางเลยเหรอ เนี่ยผมวิ่งไปกระโดดสับรอบเดียวน่าจะจบทันไหมเอ่ย ทันไหม ทันไหม ทีมงานก็ฆ่าโหดกันจังนะครับ นี่ไง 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 อืม ขอสักทีสิ ขอสักทีสินะครับ นี่ นี่ นี่ฮะ ไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ แบบนี้ชิลเลยครับ ป้อมแตกหมดแล้วนะครับ เหลือป้อมเดียวเข้าเลย เอาป้อมให้แตกครับ เอาป้อมให้แตกครับ โอ้โห เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดนะครับ เดี๋ยวอ้อมมาตีป้อมอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอ้อมให้โล่งๆนะครับ โล่งๆนะครับ เลือดจะหมดนะครับ โอ้โหนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ มาแล้ว คีบเข้าแล้วครับ คีบเข้าแล้วเอาป้อมเลยนะครับ เอาป้อมเลย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาเลยนะครับ ชิวๆเลย ผมมี skill สามด้วยนะครับ ผมมี skill สามแบบนี้นะครับ อ้อมอ้อมอ้อมนะครับ อ้อมอ้อมหน่อยแล้วกันนะครับ อ้อมอ้อมหน่อยนะ มานะครับ ลุย สับครับ ช็อตนี้ฮะ สับอีกครับ สับอีกครับ เรียบร้อยครับ เหลือไม่กี่ตัวครับ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะ skill หนึ่งกับ skill สองผมมาไวมากครับ ผมติด rune ที่มันลด cooldown ด้วยนะ ถึงได้เรียกไวขนาดนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาครับ มา มา วิ่งเข้าเลยนะครับ นี่ไงยืนทำอะไรครับ ยืนทำอะไร ยืนทำอะไรเสียสละ เสียสละเลยครับ ช็อตนี้นะฮะ เสียสละเป็นผู้ตายเลยครับ ให้เพื่อนได้ตีป้อมกันโล่งๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสรุปแล้วนะครับ ใครจะได้ เอ็ม วี พี ไปครองนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะใช่ผมนะ เพราะว่าผมไปตายช็อตสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ เพื่อให้ทีมชนะนะครับ อ่า ใครจะได้นะครับ โอ้โห ว่าแล้วนะฮะ แบทแมนได้จริงๆฮะ สิบจุดหนึ่ง นะครับ <laughs> เพิ่งอยู่ลีกนี้เองนะฮะ Silver หนึ่งนะครับ เพิ่งชนะครั้งแรกเนี่ยวันนี้ โอ้โห นะฮะ โอเคนะครับ ผมก็ได้ rank ที่ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ โอ้โห นะครับ rank ดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.